ฤดูหนาวกับดอกไม้สวยๆเป็นของคู่กันอยู่แล้วและนี่คืองานดอกไม้กลางกรุงที่ไม่ต้องเดินทางไปไกล
แล้ว Routeen Hopping
พาทุกคนมายัง Nai Lert Flower and Garden Art Fair งานดอกไม้ปาร์คนายเลิศที่แค่ลง
งาน
BTS ชิดลมเดินมาอีกนิดเดียวก็ถึงนี่เป็นครั้งที่ 36 แล้วที่ทางปาร์คนายเลิศเขาอยากพาเราเข้าไปสู่โลกแห่งดอกไม้
เขาอยาก
ศิลปะ และจินตนาการอันไร้ขีดจำกัดปีนี้เข้ามาในคอนเซปต์
กัด
Garden of Tomorrow หลอมรวมเอาดอกไม้ธรรมชาติและศิลปะเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียวกันแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เตะตาเราเมื่อเดินเข้ามาถึงก็คือซุ้มดอกไม้หลากหลายสีสันอวดโฉมเบ่งบานสะพรั่งแต่ละ
ที่หลอม ป่า ถึง ที่
partner ก็ตั้งใจจัด Floral Art Installation ให้เราได้ถ่ายรูปคู่กันแบบหนำใจแอบบอกว่ามาช่วงเวลาไหนก็สวย
มัน และ มาตอนกลางวันแบบเรา
แสงอาทิตย์ก็สาดลงบนดอกไม้ให้สีสดเข้าไปอีก หรือถ้ามาตอนเย็นๆค่ำๆภายในงานนะเขาก็จะมีจัดแสงสีสร้างประสบการณ์ใหม่ๆได้ด้วยตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งมุมไฮไลท์ส่วนเขาวงกตให้เราลงไปเดินเล่นได้อีกหนึ่งมุมสวยๆกับอุโมงค์ดอกไม้บรรยากาศด้วย
สี ตรง กับ อีก ไม้
bubble ลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเดินเข้ามาชมดอกไม้เมืองหนาวกันใน
แล้วเดิน
glass house หลังนี้เต็มไปด้วยทุ่งทิวลิปบานสะพรั่งดอกไม้เสร็จแล้วอย่าลืมไปต่องานศิลปะบน Nai Lert Park Heritage Home รวบรวมผลงานศิลปะเอาไว้มากมายเห็นฉลองพระองค์ในแต่ละรูปแบบของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ชมดอก ป่า ได้ ผลงานมาลัย
สุวิจิตรตีความจากวรรณคดีรามเกียรติ์
ออกมาเป็นชิ้นงานและน้ำหอม
นอกจากนี้ยังมีเวิร์กช็อปให้ลองทำตลอดทั้งวัน
ทางเวิร์กช็อปทำช่อดอกไม้สด
หรือจะมาทำงานศิลปะจากดอกไม้แห้งแบบเราก็ได้นอกจากนี้ทางโรงเรียนศิลปะอาหารดูคาสมีเวิร์กช็อปสอนทำอาหารและขนมตลอดทั้งวันเช่นกันนี่รีซอตโต้ฝีมือเรา
ได้ ก็มี นี่
นอกจากนี้ยังมี flower market และตลาดขายอาหารด้วยนะเสาร์อาทิตย์นี้ถ้ายังไม่มี
หยุด
plan ไปไหนลองชวนคนรู้ใจไปเดินดูดอกไม้กันไหม
ลอง